สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ศาลเจ้ากวนอูของ kohsamui ค่ะ
หลังจากทำธุระเสร็จแล้วจากทางหน้าเมืองและเราเดินทางกลับมาบ้านที่ละไม เราก็ได้แวะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป และไหว้สักการะเจ้าพ่อกวนอู ณ ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่ง kohsamui ค่ะ ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้มีอายุราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี โดยได้รับการดูแลจากผู้ที่มีจิตศรัทธาในพื้นที่ ในส่วนของชั้นที่สอง ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก เก็บรวบรวมเรื่องราว
นี่ค่ะ
ความเป็นมาของ kohsamui สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่ใน kohsamui เป็นแบบโมเดลจำลองขนาดเล็ก ใส่เอาไว้ ในตู้กระจก และนอกจากนี้ทุกคนยังสามารถไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ และขอพรจากเทพเจ้ากวนอูได้อีกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MalisaThailand Buriram ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดี และร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนจ้า